ทีนี้ถ้าคนถามว่า Fortinet เนี่ยดังในเรื่องของ Product อะไรแน่นอนทุกท่านในวันนี้ที่มาฟังรู้จัก fortigate อยู่แล้ว fortigate คือ Next Gen Firewall นะฮะแต่จริงๆยังมีอีกเทคโนโลยีหรือฟีเจอร์หนึ่งที่ต้องบอกว่า โด่งดังไม่แพ้กันนะโดยผล Research หรือ Report ปีล่าสุดเนี่ยเราขึ้นมาเป็นต้องบอกว่าเป็น Leader นะแล้วก็อยู่ตำแหน่งที่สูงที่สุดด้วยนะฮะนั่นก็คือเทคโนโลยีของ WAN Edge Infrastructure หรือหลายคนจะรู้จักในนามของเทคโนโลยี SD-WAN นั่นเองนะฮะไฮไลท์ของ Research 2 ตัวนี้คืออะไรนะฮะก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นตัว report จากทาง Gartner ที่ชื่อว่า Magic Quadrant นะฮะโดย Gartner จะเป็น Research ชื่อดังนะฮะที่ทำการวิเคราะห์นะฮะเรื่องของเทคโนโลยี IT สารสนเทศรวมถึง Security ด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีการวิเคราะห์หลากหลายเทคโนโลยีขึ้นมานะโดยในสไลด์ของผมเนี่ยจะเป็น 2 เทคโนโลยีก็คือตัว Network Firewall นะครับแล้วก็ตัว WAN Edge Infrastructure หรือ SD-WAN ที่ทาง Fortinet เนี่ยขึ้นมาอยู่เป็น Leader นะโดยที่ Network Firewall เนี่ยเราอยู่ใน Leader เนี่ยมากว่า 12 ปีติดต่อกันแล้ว ต้องบอกว่ายาวนานมากๆนะครับในส่วนของ WAN Edge Infrastructure หรือ SD-WAN นะฮะเราก็อยู่ใน Leader มาสักปี 2 ปีได้แล้วนะแต่ว่าในปีนี้มีจุดเปลี่ยนที่สำคัญก็คือเราขยับตำแหน่งขึ้นมาอยู่สูงที่สุดนะถ้าดูจากในตัวสไลด์นะฮะมันก็จะอยู่ที่ตรงนี้เลยนะฮะซึ่งเป็นตำแหน่งแนวตั้งที่สูงที่สุดละแซงหลายๆ vendor ขึ้นมาได้สำเร็จนะฮะโดยที่ไฮไลท์จริงๆเนี่ยคือตัว Product เนี่ยมันคือ fortigate นะฮะที่เรามีการ develop feature SD-WAN เนี่ยใส่เข้าไปบนตัวมันนะบนตัวระบบปฏิบัติการเลยฉะนั้นเนี่ย ลูกค้าเก่านะครับสามารถอัปเกรดเฟิร์มแวร์ขึ้นมาเป็นเวอร์ชัน6.0 ได้เนี่ยเขาก็จะเห็นเมนูที่ชื่อว่า SD-WAN นะฮะโดยที่ลูกค้าไม่ต้องเสียเงินซื้อ license หรือ subscription อะไรเพิ่มเลยฮะแค่อัปเกรดเฟิร์มแวร์ฮาร์ดแวร์ที่ใช้งานอยู่อัปเกรดขึ้นมาถึงเวอร์ชัน6.0 ได้เนี่ยท่านจะสามารถ configuration ตัว SD-WAN ใช้งานได้เลยทันทีนะฉะนั้นอันนี้ลูกค้าคนไทยเนี่ยจะชอบมากเลย ถึงแม้จะใช้รุ่นเก่าอยู่นะฮะไม่ต้องเปลี่ยนรุ่นใหม่นะขอแค่อัปเกรดเฟิร์มแวร์ขึ้นมาเป็นเวอร์ชัน6.0 ขึ้นไปเนี่ย SD-WAN ทำได้ทันทีนะครับฉะนั้นไฮไลท์ที่กำลังจะบอกก็คือในส่วนของ Research ชุดนี้เราเป็น vendor เดียวที่ทั้ง 2 ฟีเจอร์ทั้ง Network Firewall แล้วก็ตัว SD-WAN เนี่ยอยู่บนแพลตฟอร์ม fortigate ตัวเดียว และที่สำคัญคือไม่มี license เพิ่มเติมด้วยนะครับ